SUZUKI Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะจ๊ะ
ยิ้มกรุ้มกริ่มกันเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ ชีวีเป็นสุขนะ ชื่นมื่นกันเป็นทิวแถวมีแต่รอยยิ้ม และก็เสียงหัวเราะ แต่มันอยู่ยากนะ สำหรับแฟนบอลทีมอื่นเนี่ย คิดแล้วก็ เรียนตามตรงว่า น่าหวาดหวั่นยิ่งนัก ศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับเกมที่สิบของฤดูกาล คู่แรกเปิดฉากมา ทีมที่มีลุ้นแชมป์นะครับทีมที่คั่วแชมป์มาสองฤดูกาลติดต่อกันและหมายมั่นปั้นมือว่าฤดูกาลนี้จะถึงเวลาของพวกเขาสักทีอย่างอาร์เซนอล ออกไปแพ้นิวคาสเซิล แล้วก็เป็นเกมที่พลพรรคปืนใหญ่เนี่ย เล่นกันไม่ค่อยจะโสภาสถาพรสักเท่าไหร่ด้วย ดูแล้วมันติดติดขัดขัดอึดอัดเหมือนถูกกางเกงในเข้าตูด นะโอกาสเข้าทำโอกาสหวาดเสียเอาหวาดเสียว โอกาสที่จะได้ประตูเนี่ยจังหวะที่มันจะได้ประตูเนี่ยมันดูแบบแหมมันหามันหาดูยากมันหาได้น้อยจริงๆสุดท้ายนะครับก็ไล่ตีเสมอไม่ได้ แพ้ ที่เซนต์เจมส์พาร์คแพ้ต่อเจ้าถิ่นที่เซนต์เจมส์พาร์คก็เท่ากับว่าสามเกมล่าสุดของ อาร์เซนอลเนี่ย เก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับเกมในบ้านกับ ลิเวอร์พูลที่เสมอกันไปสองประตูต่อสองเพราะก่อนหน้านั้น โดนบอร์นมัธนะครับ สองศูนย์ แล้วก็มาโดน สาลิกาดง ล่าสุดเมื่อคืนนี้เลย สามนัดเก้าแต้มนะฮะเก้าคะแนนมีเก้าคะแนนเต็มให้เก็บ อาร์เซนอลเนี่ย ได้กระจุมกระจิมแค่แต้มเดียวล่วงหล่นเลยนะฮะไปอยู่อันดับสี่ของตาราง ถูก Nottingham Forest แม่งแซงขึ้นมาเป็นอันดับสาม พอมาสี่ทุ่มนะครับจ่าฝูงเดิม แชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไปเยือนบอร์นมัธทีมที่เคยยัดเยียดความปราชัยให้กับอาร์เซนอล ดูแล้วก็ อาจจะ เหนื่อยหน่อย นะดูแลอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าบอลหมัดเขาก็บอลมีทรงนะครับเล่นในบ้านก็เหนียวแน่น แพ้ยากทีมหนึ่ง แต่ แมนซิตี้ก็มาตรฐานสูงนะครับ แม้ว่าจะฟอร์มไม่ดียังไม่ยังไม่แบบ กระฉูดแตกอะไรมากมาย แต่มาตรฐานสูงนะครับเอาตัวรอดเก่ง นะมีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดเนี่ย เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น อาจจะหืดขึ้นคออาจจะกระเสือกกระสนแต่สุดท้ายก็ยังคิดว่าเรือใบสีฟ้านะครับ น่าจะ บุกไปควักชัยชนะกลับออกมาจากบ้านของ The Cherries ได้ที่ไหนได้นะครับ เป็น เป็นเกมที่แมนซิตี้เนี่ยพังภาพเลย ผมไปดูย้อนหลังเฮ้ยบอลหมัดแม่ง ไม่ธรรมดา เล่นมีทรงไม่ได้อุดประตูด้วยนะครับชนะเขาเรียกว่าชนะแมนซิตี้เนี่ย เป็นชัยชนะแบบมีสไตล์ <laughs> นะ ไอ้เฮียแล้วเวลามันเจอพวกพี่ๆทำไมมึงสู้ไม่ได้วะบอลหมัด หมูเหลือเกินมึงเจออาร์เซนอลมึงเจอแมนซิตี้นี่โอ้โหมึงเก่งกาจนะฮะไปเจอพวกพี่ๆนี่แบบโอ้โห ไม่มีเฮียอะไรเลย ทั้งอาร์เซนอลทั้งแมนซิตี้นะครับ เสียหลัก นะสะดุดชนพุ่งชนความปราชัยพร้อมกันทั้งคู่ ขณะที่ หงแดง ผู้อหังการ เล่นในบ้าน เจอกับไบรตันครึ่งแรกเนี่ย ฟอร์มกระท่อนกระแท่นนะครับต่อบอลกันตะกุกตะกัก เหมือนคนเมาค้าง เหมือนที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าพูดอะ นัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วลูกทีมผมมีอาการเมาค้างเล็กน้อยเหมือนกัน เล่นเหมือนคนเมาค้างนะฮะลิเวอร์พูล เกมก็เลยเป็นรองไบรตัน สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะบทวิเคราะห์เนี่ย เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับไบรตันเนี่ยนะครับ ผมพูดเอาไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนมากแล้วนะครับในการไลฟ์สด เมื่อคืนนี้ใครดูอยู่ทาง YouTube ช่องบอบู Channel ก็สามารถไปชมย้อนหลังได้ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ขอพูดแค่คร่าวๆย่นๆแล้วกันนะครับก็คือครึ่งแรก ลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นรองทีมเยือนเป็นรองผู้มาเยือนอย่างไบรตัน ต่อบอลนะฮะเซตเกมกันตั้งแต่ในแดนแล้วก็เปิดเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลเลยครองบอลมากกว่าบุกมากกว่ามีโอกาสทำประตูมากกว่าและก็ชิงจังหวะขึ้นนำก่อน แต่พอครึ่งหลังเนี่ยแม่งกลายเป็นหนังคนละม้วน ผู้เล่นของ ลิเวอร์พูลเข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับไปเจอ อาโหน่งนะอาโหน่งสล็อต ไม่รู้พี่แกทำยังไงนะ เอา ไดร์เป่าผมมายัดเข้าไป ในปากของผู้เล่นทีละคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะแล้วก็ตวาดอะไรแบบนั้นอะแต่ที่แน่ๆ ครึ่งหลังลงมาเนี่ย อาการของ นักเตะหงแดงเนี่ยมัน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 คนละเรื่องกับครึ่งแรกเลยครึ่งแรกเล่นเหมือนคน hangover ครึ่งหลังเนี่ย เหมือนเหมือนฉีดยาบำรุงกำลังยี่ห้อทักษิณสู้เข้าไปในเส้นเลือด แล้วมันเกิดอาการแบบคึกคักกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวย หรือใช้คำสั้นๆก็ได้ว่าดีด โอ้โหแม่งเหมือน เหมือนแดกน้ำท่อมมา ดีดเหลือเกินลงมาวิ่งพล่านนะฮะมันไม่ใช่พล่านธรรมดาต้องใช้คำว่าต้องสเตรสเสียงวิ่งพล่าน โอ้วิ่งพล่านกันเลยทีเดียวนะเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขยับเข้ามา invert เข้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางได้บอลเนี่ยนะไม่ต้องมาตุต่อวงต่อบอลกันให้เสียเวลาวางยาวเล่น direct ขึ้นไปมีโอกาส cross บอลมีโอกาสเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษอย่ารีรอเปิดเข้าไปบอมเข้าใส่เดี๋ยวก็ได้เองนะครับถ้ามันยังไม่ได้ปรับอีกนะเดี๋ยวส่ง เคอร์ติสโจนลงมาส่งลุยดีอาร์สลงมาเก็บ น้องนุ่นนูนเยสเอาไว้คือพูดง่ายๆว่า บุกแหลก แล้วแหวกชิมิ นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยไบรตันโอ้โหโชว์เหนือ มีแบบบิ้วเกมเซตบอลกันนะนะในกรอบเขตโทษแก้ press สวยงามไล่ไม่จนบอลไปข้างหน้า ครึ่งหลังไบรตันแม่งเตะยาวอย่างเดียวเลยโดนกดดันหนัก นะโดนกดดันหนักจนประสาทกินน่ะไม่กล้าต่อบอลกลัวลิเวอร์พูลเขาเขาบีบใส่เขาบดบี้นะฮะเขาบดบี้ทุกจังหวะ สุดท้าย พลิก นะฮะพลิกกลับมายิงสองประตู ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงหนาวกันเป็นแถว นะเมื่อคืนนี้เห็นพวกพี่ๆใน โลกโซเชียล หนาวเหน็บพอถึงหน้าหนาวก็หนาวก็เหน็บเดือนหกเดือนเจ็ดถุยเหี้ยนกแลสัตว์แก่ชิบหาย <laughs> สถานการณ์ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลแข่งไปสิบนัด เพิ่งพลาดทำแต้มหล่นหายเนี่ยแค่ห้าคะแนนเท่านั้นเอง นะสิบนัด นะครับนำเป็นจ่าฝูงแซงแมนซิตี้ขึ้นไปและทิ้งห่างคู่ขับเคี่ยวอย่าง อาร์เซนอลเนี่ยเจ็ดแต้ม ดูแล้ว อืมดูแล้วสงสัยอืมมาอีกแล้วเครียดอีกแล้วแล้วอาร์เซนอลฤดูกาลนี้หวังพึ่งอะไรไม่ได้เลยอ่ะในขณะที่แมนซิตี้อาจจะพอหวังพึ่งได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปีหน้านะฮะหลังจากเดือนมกราคมไป จะถูกลงโทษ โดนด้วยการโดนตัดคะแนนหรือเปล่ายังไงก็ คือแมนซิตี้ผิดไม่ผิดเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ก็ขอความปราณีปราศัยด้วยแล้วกัน ส่วนคืนนี้นะครับมีพรีเมียร์ลีกอีกสองคู่ สามทุ่มหนึ่งคู่สเปอร์กับแอสตันวิลล่าแล้วก็คู่เอกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ก็ถือเป็นเกมที่สองนะครับของรุดฟานนิสเตลรอยในการคุมทีมแบบ รักษาการแทน นัดแรกที่คุมนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ในนาแอดครับไปห้าประตูต่อสอง โอเคแหละนัดเดียวนะมันยังวัดอะไรไม่ได้มันยังพิสูจน์อะไรไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่เห็นก็คือบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยนักบอลมันจะมันจะมีความ มันจะมีความคึกคะนองขึ้นมาก่อนในช่วงแรกๆในช่วง สองสาม นัดแรกเนี่ย มันจะรู้สึกนักฟุตบอลมันจะรู้สึกแบบเออเฮ้ยมีความตื่นตัว นะครับมีความมีชีวิตชีวามากขึ้นหลังจากอยู่กับโค้ชคนเดิมมานานแล้วก็อยากจะแสดงความสามารถอยากจะซื้อใจอยากจะเอาชนะใจกุนซือคนใหม่ว่าเอ้ย กูเก่งนะเลือกกูเวลาเล่นเนี่ย ช่วยกูเอาลงอ่าช่วยเอากูลงตัวจริงอะไรแบบเนี้ยนักบอลเวลาเปลี่ยนโค้ชมันจะเหมือนปลาได้น้ำใหม่นะมันจะมันจะกระปี้กระเป๋ามันจะแบบ นะอ่าอยู่ไม่สุขอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ก็อย่าลืมนัดแรก นะครับ คู่ต่อสู้อย่างเลสเตอร์เขาก็ไม่ได้ขนตัวจริงอะไรมามากมายมันก็ยังวัดอะไรไม่ได้แต่แต่จุดหนึ่งที่เป็นข้อดีที่เราเห็นคือแมนยูพยายามที่จะเล่นเกมรุกกันมากขึ้น ไม่ ขี้ขลาดไม่ปอดแหกไม่รัดกุมมากเกินไปลองนึกดูดิเวลาเซตบอลเนี่ยแมนยูเอะอะแม่งคืนไปผู้รักษาประตูเคาะไปวนไปเคาะไปวนไปวนมาคืนไปผู้รักษาประตูเมื่อวานไบรตันแม่งไม่มีคืนผู้รักษาประตูนะฮะ แม่งพลิกไปข้างบนอย่างเดียวทำชิ่งไปข้างบนพลิกไปข้างบนพยายามไปข้างบนก่อนเป็นอันดับแรก เกมนี้ก็ตัวเจ็บเหมือนเดิมนะฮะไม่มีใครเพิ่มเติมก็อันโตนี่ที่เจ็บเพิ่มมาเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ ก็ช่างมันเถอะไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรต่อทีมมากมายก็คาดว่ารุดฟานิสลอยจะจัดชุดใหญ่ ไฟไหม้บ้านนะฮะโอนาน่ากลับมาเฝ้าเสา ทางขวาก็ ดาโลทางซ้ายก็มัสราวีคู่เซนเตอร์นะฮะ ลิซันโดมาติเนสกับ มาไตเดอริกจะได้คู่กันลินเดเลิฟกลับไปนั่งสำรองก่อนนะตรงกลาง ต้องรอดูอูกาเต้ กาเซมิโร่จะได้ลงต่อหรือเปล่า ก็อาจจะมีสลับเอาคริสเตียนเอริกเซนลงมาแทนกาเซมิโร่ซึ่งนัดที่แล้วเนี่ยเล่นได้ดี หรือไม่กาเซมิโร่อยู่ต่อนะเอาเอริกเซนมาแทนอูกาเต้หน้าต่ำหมายเลขสิบนะครับก็เป็นบรูโน่แฟร์นันทางขวา มาคัสแรดฟอร์ดทางซ้ายอเลฮันโดกานาโชแล้วก็หน้าเป้าคือลาดบุตฮอยลุนนัดที่แล้วเนี่ย นั่งสำรองเขาใช้อาจารย์ดูลงก่อนนัดนี้ก็คาดว่าฮอยลุนจะเล่นเป็นตัวจริงเลยในขณะที่เชลซีนะครับ นะฤดูกาลนี้เห็นแล้วว่า ดีขึ้น นะดีขึ้นแบบชัดเจน ผู้จัดการทีมเจอทีมที่ลงตัวนะครับวันนี้ได้ กูกูเรย่ากลับมาได้โฟฟาน่ากลับมาทางขวามีลิสเจมตรงกลางโอ้โหแน่นปึ๊กเลยมอยเซสไกเซโดเอนโซเฟนันเดสลาเมโอลาเวีย นะครับข้างบนก็มีโคพาเมอร์นะฮะมีนิโคลัสแจ็กสันมีโนนี่มาดูไอ้เค <laughs> มาดูไอ้เคไปฟาร์มจระเข้สมุทรปราการอีกสัตว์มาดูไอ้เค แต่อ่านี่น่าเสียดายเล็กน้อยจริงๆอ่ะผมอยากให้ลงนะวัดแม่งไปเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่มึงล้อกูกูก็ล้อมึงอ่ะ เจดอนกูขอโทษแล้วซานโช ตอนเนี้ย ยังอยู่ในสัญญายืมตัวนะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาค้าแข้งให้กับมาเล่นให้กับ ทีมสิงห์บลูแม้ว่าจะมีเงื่อนไขเดี๋ยวเป็นการยืมตัวแบบซื้อขาด แต่แมนยูเขารอบคอบไงเขาเขาเขา เขา ติ่งเอาไว้ว่าขอเจอกัน น้องห้ามลง <laughs> ก็เสียดายไม่ได้ดูเจดอนซานโชก็คาดว่า เอนโซมาเลสกาน่าจะส่งคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูลงเล่นเป็น หน้าซ้ายแทนนะครับเกมนี้น่าจะสนุกนะถ้าแมนยู เล่นเกมรุกเชลซีนะครับเอาตรงๆฟอร์มการเล่น นะความสม่ำเสมอเนี่ย สูงกว่า สถิติที่เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะสิบเอ็ดนัดล่าสุดแมนยูไม่แพ้เลยนะครับแต่ชนะได้แค่ห้า ลงเอยด้วยการเสมอกันเนี่ยหกครั้งคู่นี้นะฮะเจอกันเนี่ย เป็นเกมที่ออกเสมอมากที่สุดอันนี้แอบบอกใบ้ไว้เป็นเกมที่ ออกเสมอมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยคู่หนึ่งคือเจอกันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเสมอเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะเสมอ ก็มีสูง ส่วนผมเนี่ยไม่ได้หวังอะไรมากเพิ่งดูซีรีส์มาอย่ากลับบ้านแต่ของเราวันนี้ คืออย่าคาบ้าน <laughs>